สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gear Snap ช่องที่ไม่ได้แค่รีวิวรถ แต่พาไปสัมผัสจิตวิญญาณขององค์การขับขี่ ที่นี่เรานำเสนอรถใหม่จากทั่วโลก วิเคราะห์ลึกทุกมิติไม่ว่าจะเป็นการออกแบบเทคโนโลยีสมรรถนะระบบความปลอดภัยรวมไปถึงประสบการณ์ขับขี่จริงจากมุมมองของคนรักรถเหมือนคุณ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในรถยนต์ที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความแกร่ง ความอึดและความเชื่อมั่นจากผู้ใช้ทั่วโลก รถรุ่นนี้เคยผ่านสนามรบทะเลทรายป่าเขาและเส้นทางที่ไม่มีแม้แต่ในแผนที่ นั่นก็คือ Toyota Hardtop และในปี สองพันยี่สิบหก มันกลับมาอีกครั้ง นี่คือการกลับมาที่แฟนๆ ทั่วโลกรอคอยมานานหลายปี Toyota Hardtop สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ที่ยังคง ดี เอ็น เอ ของตำนานออฟโรดรุ่นเก่าเอาไว้พร้อมยกระดับทุกองค์ประกอบให้ทันสมัย ตอบโจทย์ทั้งนักเดินทางสายลุยและคนเมืองที่ต้องการรถลุยแท้ในชีวิตประจำวัน โตโยต้าวางโมเดลนี้ไว้ในกลุ่มของ Land Cruiser Heritage Series หรือเรียกอีกชื่อว่า เจ เจ็ดสิบหก สำหรับบางประเทศแต่ชื่อ Hardtop นั้นสื่อถึงการออกแบบที่แข็งแรง ตรงไปตรงมาไม่มีลูกเล่นมากมายแต่พร้อมรับมือทุกสถานการณ์ ดีไซน์ภายนอกของ Hardtop สองพันยี่สิบหก ยังคงความเหลี่ยมแบบดั้งเดิมเส้นสายที่ไม่ได้เน้นความโฉบเฉี่ยว แต่เน้นฟังก์ชันจริงกระจังหน้าแนวนอนสีดำด้านพร้อมตัวอักษรโตโยต้าสีขาวดูเรียบง่าย แต่ทรงพลังไฟหน้าเลดทรงกลมพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล วงแหวนเสริมกลิ่นอายเรโทรแบบรถยุค แปดสิบ เอส ได้อย่างลงตัว ตัวถังยกสูงจากพื้นพร้อมกันชนเหล็กหน้าหลัง ที่ติดตั้งหูลากสำหรับงานกู้ภัยหรือการใช้งานหนักๆมีราวหลังคามาให้จากโรงงานบันไดข้างเหล็กกันลื่นพร้อมสเกตรอบคันเพิ่มความแข็งแรง ล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วพร้อมยางออลเทอเรนเศษ สองร้อยหกสิบห้าส่วนเจ็ดสิบ ที่สามารถบุกได้ทั้งโคลนหินและทางทรายแบบมั่นใจ โตโยต้ายังเปิดตัวหลายรุ่นย่อยทั้งแบบ สาม ประตูสำหรับลุยจริง และแบบ ห้า ประตูสำหรับใช้งานครอบครัว ซึ่งรุ่น จี อาร์ Sport ที่เป็นตัวแต่งพิเศษจะมาพร้อมช่วงล่างที่เซ็ตมาเฉพาะจาก Gazoo Racing เปิดประตูเข้ามาด้านในจะพบว่าภายในของ Toyota Hardtop ยังคงธีม Utilitarian คือเน้นการใช้งานจริงแต่ไม่ได้ล้าสมัยหน้าจอกลางขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วเป็นแบบสัมผัสรองรับ Apple CarPlay Android Auto ลำโพง เจ บี แอล กันน้ำกันฝุ่นระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน และช่อง ยู เอส บี เอ ยู เอส บี ซี หอลายจุด เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุไวนิลหรือหนังเทียมกันน้ำ ที่สามารถเช็ดทำความสะอาดได้ในไม่กี่วินาที เหมาะมากสำหรับการเดินทางลุยโคลน ลุยน้ำหรือขับในฝุ่นแบบสมบุกสมบัน พื้นที่เก็บของด้านหลังสามารถปรับเปลี่ยนได้อย่างหลากหลาย เบาะหลังพับได้แบบเรียบพร้อมห่วงสำหรับยึดสัมภาระแถมพื้นห้องโดยสารยังสามารถถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้เหมือนรถทหาร ด้านเครื่องยนต์ Toyota Hardtop สองพันยี่สิบหก ใช้ขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบแปรผันที่พัฒนาต่อยอดจากเครื่องใน Hilux Revo และ Land Cruiser Prado ให้กำลัง สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิดสูงถึง ห้าร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด หรือเกียร์ธรรมดาในบางประเทศมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบพาร์ทไทม์พร้อมสวิตช์ปรับโหมด เอช สอง เอช สี่ และ แอล สี่ ที่ตอบสนองไวและแม่นยำ ระบบบล็อกเฟืองท้าย Diff Lock และระบบช่วยควบคุมขณะลงเขา Hill Descent Control ช่วยให้คุณลุยได้ทุกสภาพถนนตั้งแต่หิมะทรายโคลนหรือทางชัน และที่หลายคนชื่นชอบคือความสามารถในการซ่อมบำรุงเองได้ง่าย อะไหล่หาง่ายในทุกทวีปทนทานต่อสภาพอากาศร้อนจัดหนาวจัดหรือฝุ่นหนักๆแบบที่รถทั่วไปไม่สามารถทนได้ ในด้านความปลอดภัย Hardtop รุ่นใหม่นี้ได้อัปเกรดมาเต็มระบบ ระบบเตือนก่อนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบอ่านป้ายจราจร กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมเซ็นเซอร์รอบคัน ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี และถุงลมนิรภัยรอบคัน โตโยต้ายังมีอุปกรณ์เสริมให้เลือกอีกมากมาย เช่นวินไฟฟ้า บังโคลนเสริม ชุดไฟเลดรอบคัน เต็นท์หลังคา กล่องเก็บของท้ายรถ และเครื่องมือฉุกเฉินที่เหมาะกับคนที่ชอบแคมปิ้งเดินทางไกลหรือวิถีโอเวอร์แลนดิ้ง ถ้าเราจะสรุปว่า Toyota Hardtop สองพันยี่สิบหก เหมาะกับใคร คำตอบก็คือ ทุกคนที่ต้องการความแกร่งเชื่อถือได้และมีจิตวิญญาณของการเดินทางอยู่ในหัวใจ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักสำรวจสายแคมป์สายลุยหรือแม้แต่คนเมืองที่เบื่อรถ เอส ยู วี หรูๆที่ไปได้แค่ห้าง เจ้านี่คือตัวเลือกที่กล้าแตกต่าง และที่สำคัญมันคือรถที่ให้ความรู้สึกจริงไม่มีอะไรหลอกลวง พวงมาลัยหนักจริงช่วงล่างตึงจริงเสียงเครื่องดังจริง และความรู้สึกของการได้ขับที่หายากในยุครถดิจิทัล ทั้งหมดนี้คือ Toyota Hardtop สองพันยี่สิบหก รถที่ไม่ได้แค่ขับ แต่พาเราออกไปค้นพบโลกจริงๆ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจากช่อง Gear Snap นะครับ ถ้าคุณชอบรีวิวสไตล์เจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพวกเราไว้แล้วคอมเมนต์มาด้วยว่าคุณคิดอย่างไรกับ Toyota Hardtop รุ่นใหม่นี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเราจะพาไปลุยกับรถรุ่นไหนต่อฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ